ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ช่วยหนูค่ะ หนูมีบ้านวันนี้ก็เพราะท่านค่ะ ขอบคุณผอ.ทุกท่านด้วยค่ะ แล้วก็ครูด้วยค่ะ ผู้ใหญ่ นายกค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือเสียงความตื้นตันใจที่ได้บ้านหลังแรกในชีวิต จากกองทุนสร้างบ้านให้นักเรียน ตามนโยบายระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุทัยธานีเขต1ซึ่งมีผู้ใจบุญร่วมกันบริจาค สมทบทุนสร้างบ้านให้ครอบครัวของนักเรียน ให้มีความมั่นคง ปลอดภัย ตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สนองนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในด้านของความปลอดภัย จากการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านของเด็กชายทยางกูลทองดี นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เด็กชายนนทการเรืองอยู่ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และเด็กชายชุติวัฒน์เรืองวัฒน์นักเรียนชั้นอนุบาลปีที่ 3 โรงเรียนชุมชนบ้านโคกหม้ออำเภอทับทัน ซึ่งได้อาศัยอยู่รวมกันกับมารดารวม 4 คน มารดามีอาชีพรับจ้างทั่วไป รายได้ไม่แน่นอน จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เนื่องจากได้อาศัยอาคารเรียนที่ยุบเลิกแล้วเป็นที่อยู่อาศัย สภาพผุพัง ไม่มีความมั่นคง ปลอดภัย และกำลังจะถูกรื้อถอนไปเป็นสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอทับทัน ในปีงบประมาณหน้า โดยการนำของท่านธัญลักษณ์เกียรติกุลไทย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต1ได้มีแนวคิดในการสร้างบ้านให้กับครอบครัวของนักเรียน ตามนโยบายระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยได้รับการสนับสนุนจากคณะผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลโคกหม้อ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน รวมถึงพระอธิการสมชายพุทธศรีโร เจ้าอาวาสวัดเขาน้อยบน ที่ท่านเมตตาอนุญาตให้สร้างบ้านบนที่ดินของวัด รวมทั้งเครือข่ายทุกภาคส่วน ในการส่งเสริมสนับสนุนให้ความช่วยเหลือ ดูแลนักเรียนในครั้งนี้ โดยมีความตั้งใจในการแก้ไขปัญหาของนักเรียนอย่างรวดเร็ว เพื่อให้นักเรียนที่ขาดโอกาสได้รับความช่วยเหลืออย่างทันท่วงที และนักเรียนได้รับการดูแลเพื่อสุขภาพชีวิตที่ดี และมีความมั่นคงปลอดภัยในอนาคต
ก็มาเล็งเห็นถึงคุณภาพชีวิตของเด็ก โดยเฉพาะปัญหาเรื่องปัจจัย4นะคะซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับครอบครัวที่ขาดแคลนก็จะถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะคะจาก ความร่วมไม้ร่วมมือความสามัคคีของท่านประธานกลุ่มก็ดีท่าน ผู้บริหารทุกๆท่าน แล้วก็กัลยาณมิตรนะคะที่สานบุญนะคะสานบุญรวมใจ ก็คือเครือข่ายของผู้บริหารก็ดีนะคะที่ได้ร่วมบุญกันนะคะในการที่เราจะสร้างบ้านให้กับนักเรียนในครั้งนี้